สวัสดีค่ะ เอ เอ คอมเมนต์นานาชาติ โค้ชอ๊อตตั้งเป้า วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ลุย VNL สองพันยี่สิบห้า สนามสอง การเคลื่อนไหววอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ทีมอันดับที่ สิบสี่ ของโลก เก็บตัวฝึกซ้อมเตรียมลุยศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์ที่ สอง กลุ่ม ห้า ที่เขตบริหารพิเศษฮ่องกง ระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสอง มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งทีมชาติไทย ปัจจุบันรั้งอยู่ที่อันดับที่ สิบห้า ของตารางคะแนน มีโปรแกรมพบกับญี่ปุ่น ทีมชาติอันดับที่ ห้า ของโลก อิตาลี ทีมชาติอันดับที่ หนึ่ง ของโลก ประเทศเช็ก ทีมชาติอันดับที่ สิบสาม ของโลก และบัลแกเรีย ทีมชาติอันดับที่ สิบเก้า ของโลก ล่าสุดโค้ชอ๊อต หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย กล่าวว่า ขอบคุณท่านรองนายกรัฐมนตรีและคณะที่มาเยี่ยมและให้กำลังใจนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงของไทย ซึ่งทุกคนก็จะพยายามฝึกซ้อมอย่างเต็มที่เพื่อแก้ไขข้อผิดพลาดทุกตำแหน่งจากการแข่งขันสัปดาห์แรกที่ผ่านมา เราพยายามฝึกซ้อมเตรียมที่จะแข่งขัน VNL ในสัปดาห์ที่สองกันอย่างเต็มที่นะครับ เมื่อวานนี้เราก็ฟื้นฟูร่างกายและฝึกซ้อมเบาๆ วันนี้การฝึกซ้อมเข้มข้นขึ้นและเตรียมตัวทำหลายๆอย่างนะครับ ในภาพรวมของสัปดาห์นี้เราดูเรื่องสภาพร่างกาย ใครที่มีอาการบาดเจ็บก็ให้แพทย์และกายภาพเข้าฟื้นฟู ใครที่เจ็บป่วยก็รักษา ตอนนี้โดยรวมแล้วสมรรถภาพทางร่างกายและสุขภาพร่างกายดีขึ้น ทุกคนไม่มีใครบาดเจ็บหนัก มีแค่อาการเจ็บเล็กน้อย หรือป่วยเล็กน้อย ไม่ได้มากอะไร สุขภาพจิตทุกคนก็ดี เรามีความมุ่งมั่น มีศรัทธา และตั้งใจที่จะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นทุกๆด้าน ในส่วนของเทคนิค เราก็แก้ไขข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นในสัปดาห์ก่อนรายบุคคล ติวเทคนิคของแต่ละตำแหน่งเป็นพิเศษ รวมถึงทีมการเล่นแบบผสม ทำความเข้าใจกันมากขึ้น โดยเฉพาะเรื่องบล็อก และการป้องกัน รวมถึงการบล็อกและการโจมตี พยายามเก็บรายละเอียดข้อผิดพลาดให้มากขึ้น ส่วนเรื่องการจบเซต การจบสกอร์ ก็จะเข้มข้นมากขึ้นในสัปดาห์นี้ โค้ชอ๊อตกล่าวต่อว่า ส่วนของทีมเทคนิค ระบบการเล่นเป็นทีม เราจะโฟกัสเรื่องคุณภาพของการเปลี่ยนเสิร์ฟ หรือการเปลี่ยนจากการเสิร์ฟมาเป็นฝ่ายรุกให้มีคุณภาพ และการฝึกซ้อมเรื่องคุณภาพ ทั้งการเสิร์ฟ การบล็อก การตั้งรับ และการโต้กลับ เราจะรักษาการเล่นรูปแบบของเรา เราจะต้องวางแผนการเตรียมตัวที่จะเจอกับทุกทีมในสัปดาห์ที่สอง วันนี้เราก็ศึกษาญี่ปุ่นแล้วว่าพวกเขาเล่นอย่างไร เจอใครบ้าง พรุ่งนี้ก็จะศึกษาอิตาลี บัลแกเรีย และทีมอื่นๆ ในช่วง สี่ห้า วันนี้เป็นช่วงสำคัญที่ต้องเตรียมการเรื่องพวกนี้ รวมถึงความสัมพันธ์ในทีม สปิริต และจิตวิญญาณนักสู้ของแต่ละคน เพราะว่าสัปดาห์หน้าจะเป็นสัปดาห์ที่หนัก ทีมผู้แข่งขันแต่ละคนก็ผลงานดีกว่าเราเกือบทั้งหมด เราก็ต้องศึกษารายละเอียดอย่างรอบคอบ เพื่อพยายามเอาชนะให้ได้อย่างน้อย สอง แมตช์และพยายามเอาชนะให้ได้มากที่สุดครับ ก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ